วันนี้นะคะก้อยจากเพจอีซูซุพามาดูนี่ค่ะ เป็นตัวขายดีมากๆเลยนะคะ ก็คือรถ Mu-X นะคะ รุ่น Active สีขาวมุกนั่นเองค่ะ ออกแบบมาได้สวยงามมากนะคะคันนี้ฟิล์มตัวนี้เราแถมให้นะคะ เป็นฟิล์ม อาร์ สิบ ก็คือเขียวใสนั่นเองนะคะ วัยรุ่นชอบค่ะ ล้อแม็กนะคะ ที อี สามเจ็ด สีเทากันหล่อๆแบบนี้นะคะ ออกรถเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทไม่ใช้คนค้ำนะคะ ดูได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะแต่งเป็นแบบไหนนะ เป็นแบบออฟโรดหรือว่าจะเป็นแบบแต่งซิ่ง อีซูซุของเราดีไซน์มาให้ลงตัวทุกอย่างนะ ภายในดูสักนิดนึงไหมอ่ะ คือจะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วตรงนี้จะสวยไฮโซหรูหรามากนะคะ แล้วมาคุยกันดีกว่าว่าประกอบอาชีพอะไรซื้อรถได้บ้างนะคะ ไปซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ใช้คนค้ำพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าพนักงานบริษัทประกอบส่วนตัว รับเหมาก่อสร้างซื้อได้หมดทุกอาชีพนะคะ โทรหาก้อยปรึกษาก่อน มี statement ไม่มี statement ปรึกษาฟรีทั่วประเทศไทย สนใจซื้อรถ อีซูซุนะคะ โทรหาก้อยได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดแปด แปดแปดเก้าเก้า นะคะ ไอ ดี LINE ก็ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดแปด แปดแปดเก้าเก้า ส่วน LINE แอดค่ะ ตัว แอด ตัว T ตัว V ตัว Y แปดเก้าศูนย์เก้า นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจซื้อรถอย่าเพิ่งดูที่ไหน ถ้ายังไม่ได้ดูที่ก้อยนะคะ วันนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีและบ๊ายบายค่ะ